เอาละค่ะกลับพบกับช่องอมรใจอีกแล้วนะคะทุกคน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
อุ้ยน่ารัก
วันนี้เรามาอยู่ที่
สามของเซียวไงขอโทษนะคะ
ที่ไหนคะ
ถามหน่อยค่ะ คลิปนี้ลงเมื่อไหร่คะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
รับ
แล้วเรามาดูกันว่า คลิปนี้จะได้ดูตอนไหน
ได้ดูเร็วๆนี้ได้หรอคะ เราอยู่ที่ไหนยังไม่ตอบเลย
ลาวินทา ลาวินทา
ลาวินทาบีช
บีชรีสอร์ทแอนด์สปา
รีสอร์ท เน่โอเค
ที่หาดจอมเทียนพัทยา
โอเคค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรคะ
นี่เป็นเซลล์เป็นเซลล์
ไม่ได้พักฟรีนะคะไม่ได้พักฟรีใดๆทั้งสิ้น
ใช่เราไม่เราไม่ได้ค่าในหน้าเลย <laughs> ให้ให้มีคนดูสักสิบวิวก่อน
เออเดี๋ยวคลิปนี้สปอนเป็นสปอนเซอร์เข้าละ เพราะว่าเราพูดถึงชื่อโรงแรมเดี๋ยวสปอนเซอร์จะเข้า
อ่าใช่ ที่มียอดดูสิบวิวค่ะ
สิบวิวก็คือฉันดูไปห้า
อ่าใช่ แล้วก็วนดูกันเองเนี่ย โอเคครบ
เลิศ
เดี๋ยวเราไป
เก้าคนใช่
เดี๋ยวเราจะไปดูทะเลนะคะ
แต่เรารู้สึกว่าที่เนี่ยเหมือนทะเล
อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะ มีสระว่ายน้ำ เออ
กฎหมายใหม่ห้ามถ่ายติดนะคะ
เราจะไม่ถ่ายติดใครค่ะทุกคน ทุกคนคะคือวิวดีมาก อ่า จะต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้มีกฎหมายใหม่ คือเขาไม่ให้ถ่ายแบบเห็นหน้าคนอื่น เราจะพยายามไม่ให้เห็นหน้าใครนอกจากคนที่เขารู้จักเรานะคะ เรารู้จักเขาเราสามารถคุยกันได้ นี่จะเป็นบรรยากาศชายหาดนะคะ
บูมแมลงหรืออะไร
ไม่เคยศึกษาค่ะ อันนี้เข้ากล้องได้ทุกคนนะคะ ไม่ไม่ติดลิขสิทธิ์อ่า พี ดี พี เอ นะคะ ไม่ไม่ผิด พี ดี เข้าห้องกันแล้วนะคะ
เราเราเป็นวิดีโอพี่นานะ
โยโย่
อินฟลูเอนเซอร์คนใหม่ของประเทศไทย
เราขึ้นลิฟต์ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าห้องเป็นยังไงนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ห้องนะคะ นี่ มุ่งมั่นค่ะ มุ่งมั่น เดอะแก๊งนะคะ คิดถึงน้องส้มจังเลยอ่ะ น้องส้มไม่ได้อยู่ในคลิปมา
จะพอดีเลยทุกทีไปนะ
แยกย้ายเข้าห้องค่ะ
บอกในกลุ่มไลน์นะ
อ่า ถึงห้องแล้วค่ะทุกคน นี่จะเป็นห้องพักนะคะ หนึ่งคืน อันนี้จะเป็นบรรยากาศห้องนะคะทุกคน หุยดูโอเคเลยอ่ะ มีโต๊ะเตียงตู้ ที่นอนครบเซต
อืม
ประมาณนี้
ไม่ชอบห้องน้ำแบบนี้
มันจะเป็นห้องน้ำค่ะ โอเคนะคะ เลิศ ทุกคนตรงนี้จะเป็นระเบียงนะคะ เปิดเข้าไปได้ เปิดออกไปได้ คือแบบฟินมากชอบ
ถ้ามองออกไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำด้วย ว้าว เจ๋งอ่ะ ทุกคน รีวิวห้องพักนะคะ
นะคะทุกคน เราไปเก็บของมาแล้ว แล้วตอนนี้เรามีทีม ช้างดาว เนี่ยเหรอ เก๋เมื่อกี้ยังคิดอยู่เลยว่ามันโอ้ยพอแล้วเหนื่อย
ลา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 
ค่ะเราจะเดินไปชายหาดนะคะ
ลาลา ใช่ เราจะเดินไปชายหาด
ยมมากค่ะ
เป็นการถ่ายคลิปที่ไม่มีเสียง
อันเนี้ย อันเนี้ยเตรียมเตรียมเตรียมตลอด
ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดจอมเทียนพัทยา
เอาใหม่
ให้ท้องฟ้า
ทรายดีค่ะ กางเกงมีตัวเดียวหรือไม่
วันนี้เรามาเออร่วมงาน เอ๊ะน่ารัก อันนี้มันเป็นแบบทุกคนนะ
เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปกันมาแล้วเนาะ
ใช่แล้วได้หลายรูป
ไปเล่นทะเลค่ะ ทีนี้เราจะไปทำกิจกรรมต่อไปก็คือ
เราจะไปเมากัน
อุ๊ย
อุ้ยน้องเปูลือนนะ
ต ด ไม่ได้ไม่ ไม่ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วเปลี่ยนชุดนะคะ ปาร์ตี้
เซ็กซี่แน่นอน confirm ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเคเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
คันอะ
ค่ะ ทุกคนตอนนี้ชุดของเราจะเห็นว่าแบบทุกคนเซ็กซี่กันมากนะคะ โอ้โห ดูสิ หลากหลายมาก นี่เราก็มี นี่เราก็มี อ่ะ ดูตูด ไม่เห็น
รอบชุดว่ายน้ำค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในงานนะคะ Party of อะไรชื่อ Color of อะ โอเค เป็นธีมของงานเลี้ยงวันนี้คืนนี้นะคะ เราจะดูว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างแล้วมีก่อนเริ่มงานและหลังจบงานเราเราเก็บ
บรรยากาศตอนเช้านะคะ ที่หาดจอมเทียน พัทยาบีชนั่นเอง เจ็ดโมงครึ่งนะคะทุกคนตอนนี้ อากาศดีมากค่ะ แดดไม่ร้อนนะคะ บริเวณชายหาดค่ะ
ใช่ใช่ไม่เช้าวันใหม่ไงคะ เราเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างๆ มันจะมีโรงแรมข้างๆ เราจะไปเอา location ที่โรงแรมข้างๆ จริงเหรอ <laughs> พูดเล่น เนี่ยมาถ่ายวิวตอนเจ็ดโมงแล้วเดี๋ยวไปกินข้าว
อันนี้เป็นทางเข้านะคะทุกคนบรรยากาศ บรรยากาศตลาดน้ำสี่ภาค